กลับเข้าสู่ในเบรกที่สามตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนผู้ดำเนินรายการเรื่องราวของกำลังใจกำลังกายให้มีพลังก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างามในเบรกสุดท้ายของสัปดาห์นี้เราไปร่วมกิจกรรมของพี่น้องชาวอีสานใต้จังหวัดศรีสะเกษได้จัดงานกูปลีพัดถิ่นและการส่งเสริมการเชียร์สองทีมฟุตบอลในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองภายในจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือสโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดและสโมสรราศีสไลยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าจังหวัดนี้บ้าฟุตบอลไม่แพ้ทีมอื่นๆกันเลยนะครับ และวันนี้กิจกรรมของชาวจังหวัดศรีสะเกษพลัดถิ่นจัดเป็นปีที่หก
คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิจอมดอนวันนี้มาที่สนาม เอ็ม แซด Arena อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับกิจกรรมวันนี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงนะครับก็เป็นบรรดากองเชียร์เป็นแฟนคลับของชาวศรีสะเกษนะครับซึ่งศรีสะเกษตอนนี้นะครับมีทีมฟุตบอลที่อยู่ในลีกไทยเนี่ยสองทีมนะครับก็คือศรีสะเกษยูไนเต็ดและ ราศีสไลนะครับเป็นสองทีมจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแฟนคลับแล้วก็เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้จัดงานกูปีสมุทรปราการศรีสะเกษพลัดถิ่นนะครับครั้งที่หกนะครับซึ่งก็มีทีมฟุตบอลที่ร่วมกันทั้งหมด สี่สิบแปด ทีมเป็นรุ่นประชาชนและรุ่นอาวุโสนะครับและยังมีคู่พิเศษนะครับลูกหนังติดล้อของเราวันนี้มาแข่งขันน่าจะได้แข่งขันประมาณสักค่ำๆวันนี้พี่เชามาติดตามเรื่องราวความรักความสามัคคีของชาวอีสานที่เป็นกลุ่มจังหวัดศรีสะเกษถือว่าคึกคักมากๆเลยนะครับการจัดงานครั้งที่หกของชาวกูปีสมุทรปราการพลัดถิ่นคำว่าพลัดถิ่นก็คือชาวจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามบรรยากาศนะครับตามเสียงบรรยายและก็เสียงเพลงที่ดังอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานครับ
งานฟุตบอลกูปลีพัดถิ่นจัดเป็นครั้งที่หกที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม เอ็ม แซด อารีนา อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการมีทีมฟุตบอลร่วมการแข่งขัน สี่สิบแปด ทีมในรุ่นประชาชนทั่วไป สามสิบสอง ทีมและรุ่นอายุ สามสิบแปด ปีขึ้นไป สิบสอง ทีมหนึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันนั่นก็คือการมอบอุปกรณ์การเชียร์ให้กับสองทีมฟุตบอลในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองทั้งสโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดและสโมสรราศีสไลยูไนเต็ดซึ่งก่อนการแข่งขันมีการแลกธงเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรี
กูปีศรีสะเกษด้วยกัน แต่ละคนนี่ ภารกิจเยอะเหลือเกิน ผมเองก็ออกเวรมาก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ว่าเห็นน้องๆทุกคนตั้งใจทำ
สวัสดีพี่น้อง ชาวศรีสะเกษครับ ผมสุวรรณพินโย ฝ่ายประธานจัดการแข่งขัน ผมก็รู้สึกดีใจมื้อนี้ที่พี่น้องศรีสะเกษเฮาได้มาร่วมตัวกัน แสดงถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องในจังหวัดเฮา คือเป็นตัวอย่างที่จังหวัดอื่นที่เฮ็ดบ่ได้คือศรีสะเกษเฮาปีนี้ก็รู้สึกว่าส่งเข้ามา สี่สิบแปด ทีม มาจากศรีสะเกษสิบสอง ทีม อยู่นี่ก็ สามสิบหก ทีมอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการและปริมณฑลแถวนี้นะ ก็หวังว่าปีต่อไป ปีนี้เป็นครั้งที่หก ก็ปีต่อไปก็หวังว่าสิได้ความร่วมมือจากพี่น้องศรีสะเกษบ้านเฮา คือทุกปีที่ผ่านมา ก็ขอบคุณทั้งผู้จัดการทีมและก็นักฟุตบอลทั้งหลายที่ได้ส่งทีมเข้ามาในมื้อนี้ครับ
ไอ้ที่บอกไปถึงเด็กๆรุ่นหลังยังไงครับเพราะเวลา
ก็ ก็คืออยากให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยเขามาเขามาสัมผัสชีวิตของคนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าก็อาจสิ วางมือไอ้ไปก็จะเป็นรุ่นสู้รุ่นสืบทอดกันไปก็จะให้รุ่นน้องๆเขามามาสานต่อไอ้ ที่รุ่นรุ่นที่เคยเฮ็ดไว้ครับก็ขอบคุณทุกคนครับ
เป็นบทสัมภาษณ์ของประธานจัดงานกูปรีพัฒถิ่นครั้งที่หกและนี่คือของแท้ต้องพูดเป็นภาษาพื้นบ้านมันถึงจะได้ใจครับพี่น้อง ในส่วนของทีมฟุตบอลที่ร่วมการแข่งขันวันนี้ก็หลากหลายนักเตะบางทีมฟุตบอลมาเพื่อพบปะเพื่อนฝูงพบปะคนบ้านเดียวกันหรือประเภทม่วนจอยตามประสาคนพลัดถิ่นบางทีมฟุตบอลไม่คาดหวังต่อการเข้าชิงชนะเลิศแต่อยากจะลองว่าทีมของตนเองจะสู้ทีมอื่นได้หรือไม่แต่สุดท้ายหลายๆทีมต้องมานั่งดูทีมอื่นเล่นในรอบต่อไป
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มากิจกรรมในครั้งนี้ก็ขอบคุณเฮียพงษ์ที่เชิญมาในกิจกรรมครั้งนี้คุณที่ได้มาเจอพี่น้องชาวศรีสะเกษเชียร์บอลไปด้วยกันรักฟุตบอลศรีสะเกษรักคนศรีสะเกษด้วยกันครับเพราะเราคือคนศรีสะเกษครับขอบคุณมากครับ
ที่สามคู่สุดท้ายในรอบแรกนะครับลูกสวย ลูกสวยต่างถิ่นนะครับเจอกับกอเฟือง เอฟ ซี นะครับ
ปีนี้ก็เป็นปีปีที่หกแล้วนะฮะที่จัดกิจกรรมกันมาก็รู้สึกดีใจครับที่พี่น้องบ้านเรานะฮะเข้าร่วมกิจกรรมกันหนาแน่นเหมือนเดิมแล้วก็มากขึ้นกว่าเดิมขึ้นทุกปีครับ ก็ขอบคุณฝ่ายจัด นะฮะ ที่ทำกิจกรรมดีๆให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษได้มาพบปะ พูดคุยสังสรรค์สนุกสนานกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีครับ รอในส่วนของผมก็ส่งทีมทุกปีเหมือนกันก็เน้นเข้ามาสนุกสนานครับ
เป็นการรวมตัวของแฟนคลับของศรีสะเกษพบปะกันปีละครั้งครับ เหมือนพวกกูปีพัฒถิ่นต่างๆ หลายที่หลาย แหล่งที่อยู่มารวมกันครับ
มารวมกัน
ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับกิจกรรมวันนี้มั่ง
ก็สนุกครับ ได้มาพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงที่บางคนอยู่ห่างไกลกันแล้วได้มาเจอกัน รวมตัวกันครับ
เป็นกลุ่มนักฟุตบอลทองสาริ เอฟ ซี จากปทุมธานีนำเพื่อนๆเข้าร่วมการแข่งขันแม้จะมีนักเตะฝีเท้าดีและชั้นเชิงฟุตบอลที่สูงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเล่นแบบไร้มารยาทแม้ทีมฟุตบอลทองสาริจะตกรอบไปก็ยังเป็นนักฟุตบอลต้นแบบที่ดีในเกมการแข่งขันซึ่งในงานนี้มีศิลปินแสดงตลกอย่างท็อฟฟี่สามสลึงมาเตะฟุตบอลคู่พิเศษและได้นำน้ำแข็งใสของกินแบบง่ายๆมาแจกจ่ายผู้ร่วมงานอีกด้วย
รายการอะไรครับพี่
กูปีสมุทรปราการครับ
แนะนำหน่อยครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอค่ะ
พี่โอพี่โอก็มาช่วยเราครับวันนี้ผมกับป่าตุ๊กนะครับนี่ครับแนะนำตัวหน่อยป่า
ครับผมชื่อตุ๊กนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลไทยแลนด์ครับ
ครับวันนี้ป่าตุ๊กเอาน้ำแข็งใสมาเลี้ยงพี่ๆที่สนามฟุตบอลนะครับแล้วก็ได้ผู้ช่วยสาวสวยนะครับเป็นพี่โอใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็ขอบคุณพี่โอด้วยครับที่อุตส่าห์มาช่วยนะครับอ่า
อ๋อขอบคุณนะคะที่แบบเอาของมาเลี้ยงเนาะเด็กๆกำลังร้อนเลยค่ะ
ครับ นี่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ป่าตุ๊กครับป่าตุ๊กขอบคุณพี่ชาวลิย่อมดอนนะครับลูกหนังติดล้อนะครับที่พาพวกเรามานะครับร่วมทำบุญส่วนใหญ่ป่าตุ๊กนี่ทำขนมไปเลี้ยงที่ไหนบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นงานการกุศลเราก็จะไปเรื่อยๆครับปกติเราจะทำบุญงานกฐินอยู่แล้วแต่วันนี้พอดีเราเห็นว่าผู้ที่มาร่วมเล่นกีฬาเพื่อการกุศลบางสนามเนี่ยไม่มีอะไรทานเราก็เลยคิดว่าน่าจะเอาตรงนี้มาเสริมให้คนที่มาร่วมการกุศลจะได้อิ่มบุญกันทั่วๆไป
ครับ นี่เป็นความคิดที่ดีสำหรับผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านมาสัมภาษณ์ผู้ช่วยผมหน่อยครับสุดสวยผู้ช่วยสุดสวย
ค่ะ
ก็เป็นไงครับพี่วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบป๋าเห็นแบบเลงเห็นเนาะถึงเราไม่ใช่งานกฐินแต่เราก็แบบ
อ่า ใช่
มีเด็กๆมีแบบ
อ่า
อายุเยอะอายุน้อยรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ทานอะไรเย็นๆมันก็จะชื่นใจค่ะต้องขอบคุณป๋าด้วยนะคะ
ครับเพราะ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณลูกหนังติดล้อด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ผมในนามตัวแทนลูกหนังติดล้อนะครับเพชรรุ่งกรุงศรีศิลปินร้องรางวัลลูกกตัญญูปีห้าเก้านะครับขอเป็นตัวแทนขอบคุณเฮียชยานะครับที่ให้เกียรติทีมลูกหนังติดล้อได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมผมชยานะครับ ผมก็เป็นคนศรีสะเกษผมรักทุกทีมครับ ทีมศรีสะเกษก็ ดีใจที่ได้มางานนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะครับใครแพ้ใครชนะผมก็รักทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ สู้ๆนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษในการคั่นเวลา ระหว่างทีมลูกหนังติดล้อ กับทีมเจ้าบ้านอย่างกูปลีพัดถิ่น ผลปรากฏว่าทีมลูกหนังติดล้อพ่ายต่อกูปลีพัดถิ่นศูนย์ประตูต่อหนึ่งและเกมก็จบแบบชื่นมื่น งานนี้เฮียพงรถตู้ ผู้ประสานงานสิบทิศก็สบายอกสบายใจ เพราะว่างานออกมาดี แหล่งพบปะเพื่อนฝูง และได้ร่วมกิจกรรมสาธารณกุศล ส่งต่อทีมฟุตบอลบ้านเกิดของตนเอง นั่นก็คือ จังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆสาวๆสวยๆของเราที่มาร่วมเชียร์ฟุตบอลในวันนี้นะครับ
บนถนน ที่ยาวไกล
สนุกมากครับฝากติดตามด้วยครับ
มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส ในวันนี้ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ น้ำตาที่เคยไหล แต่หัวใจต้องไปต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน